เจ้าค่ะ
เจริญพร
ฮัลโหลเจ้าค่ะได้ยินชัดเจนบ่
ได้ยินจ้าได้ยิน
โอ้เพิ่งว่างบ่เจ้าค่ะ
แม่นพอดี <laughs> เฮ็ดงานกำลังฉันข้าวแล้วฉันข้าว
อืม โอ้เห็นตาพญานาคแล้วอู้องค์ปู่อย่างขลังเลย
จ้า
ถ้าแม่นไปเบิ่งด้วยตาเปล่าคือสิคัก
เฮ็ดตอนนี้กำลังใส่เก็ด
อืมเจ้าค่ะ
เก็ดหนังแล้ว เก็ดหน้าแล้วแล้วใส่เก็ดหลังก็น่าจะ
อืม
บ่น่าสิเกินอาทิตย์นี้ก็แล้วทั้งหัวทั้งหางจ้ะ
อืมเร็วอยู่เดะเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดเร็วอยู่เดะเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นฟ้าวเฮ็ดบ้านเพิ่น
อืม จ้าเอาว่าฝันดีเจ้าค่ะฝันว่าจั่งใดเนาะเป็นตามีโชคมีหมานบ่งวดนี้
บ่รู้ว่าฝันดีบ่ดี
จ้า
แต่เมื่อคืน ฝันว่ารถโฟร์วีลไฟไหม้ ไฟไหม้เบิด
อืม
จ้ะ ไฟไหม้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 ตั้งแต่ตัวเครื่องไป อ่า
อืม
บ่ได้ไหม้เบิด บ่เหลือหยังจักอย่าง
ใน
ไฟไหม้
ค่ะ ในความฝันนั่นน่ะ
แม่น
บ่แม่นสิออกทะเบียนรถซะบ่หึ
บัดนี้ทะเบียนรถ มันก็ไปตรงกับเลขธูปจุดอีกบัดนี้
ค่ะ อันเห็นอยู่ทางอันหลวงพี่ส่งมาให้เบิ่งนั่น อันช่างเป็นคนจุดขอบ่เจ้าค่ะ
แม่น
อืม
เพราะว่าเพิ่น เดี๋ยวก็เฮ็ดหัวเสร็จแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วก็เลยว่าอยากขอโชคขอลาภที่ได้มาเฮ็ดมาทำนี่เพิ่นว่าซี้
จ้า อืมอันนั้น8อัน99แม่นบ่จ้าที่ส่งมาให้นี่
แม่นแม่นแม่น
อืม
899
ก็อย่าลืม 866จ้า
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่ถูกไฟไหม้ในความฝันนั่นก็7891จ้ะมันก็ตรงกันกับเลข
7 ค่ะ
ธูปนำนั่นแหละจ้ะ
อืม7891 4ตัวแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นทะเบียนรถ7891
ตรงกันคักเนาะเลขจุดเนาะ8998
จุดธูป8998
อืม
เอ้ย899แม่น
แม่นจ้ะก็ตัดเลนก็89นั่นล่ะ
จุดธูป แม่น
จ้ะอันทางหลวงพี่มักชุดใดน้อเจ้าค่ะ
อาตมาน่ะมักตัวเก่าแหม
อืม
58 85กับ29
โอ้ คือมักหวยสูตร
บ่ได้เปลี่ยน มักตัวเก่า
จ้าหวยที่ให้ต่องวดนั่นเนาะ
แม่น ก็28 258หรือ285นี่แหละแล้วก็2939เลขที่อาตมาให้ตอง
อืม ค่ะ
มัก
อืม จ้ะ
มักตัวเก่า
บ่ได้เว้าความฝันนั่นทางอันหลวงฝันเห็นหลวงปู่เงินให้ชาวบ้านฟังบ่เพิ่นตีเลขให้บ่
บ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังเลย
จ้ะ
มัวแต่เฮ็ดงานเฮ็ดแต่งานแต่ละมื้อเฮ็ดงานมื้อวานก็เฮ็ดจนค่ำ
อืมเจ้าค่ะ
โบกปูน อยาก
แดดก็แฮ่งร้อน
ปูนให้มันแล้ว
จ้า
อยากโบกปูนให้มันแล้วบัดนี้พอช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วก็อยากให้เพิ่นสอนติดเกล็ดก่อนที่เพิ่นสิไปหั้นนะ
อืม
ก็เลยว่าเร่งอยากให้เพิ่นให้ช่างเพิ่นสอนวิธีติดเกล็ดวิธีเฮ็ดเกล็ดก่อน
จ้า
เพิ่นสิไปถ้าว่าเราเฮ็ดบ่แล้วแม่นบ่ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนเพิ่นก็ไปก็
อืม
บัดนี้เราก็บ่รู้วิธีการติดเกล็ดจั่งซี้แหมก็เลยว่าอยากเร่งให้มันแล้วเพราะว่าถ้าเราเร่งโอบปูนแล้ว
จ้า
ช่างก็แล้วก็เฮ็ดกลับบ้านเพิ่นก็สิฟ้าวกลับบ้านเนาะเพิ่นก็จะมีเวลาได้สอนวิธีติดเกล็ดทำเกล็ดให้จั่งซี้แหม
ค่ะ จ้า
จ้ะ
อืม
ก็เลยอยาก
ค่ะ
ให้ช่างเพิ่น
จ้า ก็ถือว่าแล้วเศียรแล้วแล้วหางแล้วก็คือลำตัวนี่สิเฮ็ดเองแล้วก็บอก FC ช่วยติดเกล็ดไปเรื่อยๆแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นแม่น
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นตัวที่สองต่อเลย
โอ้
เพราะว่าบ้านเพิ่นก็ว่าอยากให้เฮ็ดให้มันแล้วจ้ะ
จ้า
อยากเฮ็ดอยากให้มันแล้วโอ้เพิ่นผู้ใดมาก็ว่าโอ้คือได้ช่างเฮ็ดงามแท้ได้ช่างมาแต่ไสคือมาปั้นงามแท้
จ้า
ถ้ามาเห็นตัวจริงน่ะจิแบบมีมนต์ขลังมี
อืม
อันนี้
จ้า
ต้องเป็นตัวจริง
ต้องได้มาเห็นแม่นบ่เจ้าค่ะ อืม
แม่นเพราะว่ามัน
แต่ว่า ค่ะ
เหมือนสมจริงเนาะเป็น
จ้า
คล้ายๆคล้ายๆแบบสมจริงจั่งซี้แหมถ้ามาเห็นตัวจริงน่ะว่ามันได้มายืนเบิ่งได้มาสัมผัสตัวจริงได้มาอันนี้แล้วสิรู้สึกว่ามันมีมนต์ขลัง
ค่ะ ค่ะ
มีอิหยังล่ะ <chuckles>
อื แต่ว่าก็แล้วไวเนาะค่ะเนาะ คือรู้สึกว่าเสร็จไวคักอยู่เดะจ้า
แม่น จ้ะ
อู้สาธุเด้อให้มีโชคใหญ่
ชาวบ้าน
จ้าคันมีโชคใหญ่ก็ได้เฮ็ดคู่กันเนาะ
ผู้ใดว่า แม่นแม่นก็
อืม
อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดอยากทำมัน
จ้า ก็ถือว่าเสร็จไวโอ้ บุญหลายอยู่เดะนี่ค่ะบ่แม่นสร้างง่ายๆเดะสร้างองค์พญานาคนี่จ้า
แม่นก็มันก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือ FC ก็ช่วยมาเรื่อยๆจั่งซี้แหมจ้ะญาติโยมก็ช่วยมาตลอด
จ้า
มันก็เลยบ่ได้หยุด
จ้า ก็ถือว่า
บ่ได้หยุดก็เลยได้เฮ็ดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องมาตลอดบัดนี้ญาติโยมในบ้านผู้ใดว่างบ่มีเวียกบ่มีงานเพิ่นก็พากันออกมาช่วยออกมาฉาบปูนออกมาผสมปูนให้จั่งซี้แหมมันก็เลยได้เร็ว
อืม ค่ะ สามัคคีตุ้มโฮมคักเนาะเจ้าค่ะ
แม่น แม่น
ก็สาธุบุญนำเพิ่น แต่ว่าก็อยากให้มีโชคเนาะ ให้รับเงินแสนพู้นแหล้ว สิได้ซอยกันให้มันแล้วเนาะค่ะ สององค์เนาะ
ตอนนี้ก็เบิดไปประมาณเกือบเข้า 300,000 กว่าแล้ว
โอ้ เบิดหลาย
ก็อยู่ราวๆ ประมาณตัวละ 400,000 นั่นแหละ
จ้ะ
ถ้าตีง่ายๆ ตัวละ 400,000
จ้ะ
มันใส่วัสดุหลายแหม
จ้ะ
แล้ววัสดุที่อาตมาเลือกใส่น่ะ มันก็มีแต่แบบแข็งแรง แข็งแรงมั่นคงจั่งซี้น่ะจ้ะ ก็บ่อยาก
จ้ะ
คือบ่อยากเฮ็ดว่าเฮ็ดไปจักหน่อยก็พัง จักหน่อยก็ร้าวจั่งซี้แหม อาตมาแบบเฮ็ด ถ้าได้เฮ็ดก็คือแบบแข็งแรงคงทนอยู่ได้ดนจั่งซี้
แม่นอยู่เจ้าค่ะ สาธุเด้อ ให้สาวบ้านนาถืกรางวัลที่ 1 เด้อ แล้วทั้งสองตนสององค์เลย งวดนี้
จ้ะ
ขอเนาะค่ะ บ่ถืกก็ให้หลวงพี่ถืก พอได้สร้างวัดให้มันแล้วมันเสร็จเนาะเจ้าค่ะเนาะ เอฟซีหมู่นี่
จ้ะ อาตมาก็บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่มาสองสามงวดแล้วเพราะว่าอยากสร้าง
ค่ะ
อยากเฮ็ดให้มันแล้ว
จ้ะ เอาแต่ปัจจัยมาตุ้ม เอาปัจจัยมาใส่ทางอันองค์ปู่อย่างเดียว โอ้ สาธุบุญ
แม่น
จ้ะ ก็ขอให้เอฟซีถืก
จ้ะ
จ้ะ
ปกติอาตมาก็สิซื้อไว้งวดละใบสองใบอยู่
ค่ะ บ่เป็นหยัง ก็ขอให้เอฟซีเพิ่นโชคเพิ่นหมาน พอสิได้ซอยกันเนาะ ค่ะ
แม่น
ก็ยังขาดทุนทรัพย์เศียรอยู่เนาะค่ะ ทั้งเศียรก็ยังขาดปัจจัยอยู่
ทางเพิ่นสิเร่งเฮ็ดให้มันแล้ว แล้วเร็วๆ นี่ล่ะ บาดนี้เรื่องปัจจัยก็บ่ทันได้ ค่าสร้างก็บ่ทันได้พอจั่งซี้นะ
แม่นค่ะ ก็ขอให้เป็นโชคเป็นหมานเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 เด้อค่ะ พอได้ซอยกันเนาะ ก็เป็นกระบอกเสียงบอกเอฟซีแฟนช่องก็ร่วมด้วยช่วยกัน บาท 2 บาทก็ได้เบิด ซอยกัน จั่งใดก็เสร็จลุล่วงเนาะค่ะ ค่ะ
แม่น นี่ก็ขาดค่าไปหลายอยู่ ก็จ่ายไปแล้วครึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
จ้ะ
จ้ะ
เจ้าค่ะ จ้ะ
อยากเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้าสร้างเฮ็ดแล้วก็ต้องหาเงินจ่ายค่าแรงเพิ่น เพิ่นก็จะได้กลับบ้านจั่งซี้
แม่นอยู่เจ้าค่ะเนาะ สาธุ สาธุ ก็ให้เอฟซีโชคๆ หมานๆ นำ จ้ะ ค่ะ เอาอันหลวงพี่ให้ศีลให้พรเอฟซีผู้เพิ่นนั่นร่วมทำบุญนำอยู่แน่จ้ะ เพราะเพิ่นได้โชคได้หมาน บ่ได้ศีลได้พรค่ะ เพิ่นมีโชคมีหมานอีกงวดนี้ได้ร่วมทำบุญ
จ้ะ จั่งใดอาตมาก็ขออนุโมทนาบุญกับเอฟซีที่ได้มาเห็นคลิปนี้ ที่ได้ติดตามสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แล้วก็ติดตามอาตมามาโดยตลอด บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ที่ได้มาเห็นคลิปนี้ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนเลยจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน แล้วก็มื้ออื่นขอให้เอฟซี บ่ว่าเอฟซีสาวบ้านนาหรือเอฟซีอาตมาที่ติดตามอาตมามา ขอให้ได้ข่าวดีว่าถูกรางวัลใหญ่
สาธุ
ทุกท่านทุกคน
สาธุ นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร เจริญพร